พี่น้อง เศร้าแห้งพี่น้องปองไป ผู้ใดเข้ามาเรากดไลค์ข่อยเนี่ย กดแชร์ข่อยเนี่ยลูก ใส่ละนัดตี ข้อซ้องข้อซื้อข่อยเห็นแล้ว เลขไทยบ่คือเนี่ยก่อน
เด็กไทย โอ้โห โอ้มีไงล่ะ
มื้อนี้สอบพี่น้อง <laughs> เออนักเรียนแถวมาแล้ว นักเรียนเท่ามาแล้วจ้า นักศึกษา อ้าวมันก็ตรงคอนเซ็ปต์แล้ววันนี้เขามี special แบบนักเรียนเราก็เป็นนักเรียนจริงไง
เออ ไม่ดีไปสอบ เรียนไปเรียนไป เรียนมันจบเรียนเลย
ทักทายยามเช้าจะบอกสวัสดีครับผมวันนี้เช้ามาก เช้าระดับของโตเกียวผู้ใหญ่บ้าน ตรงมาละสูง ได้ไปพี่น้องตรงไปนี่ เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยหรือยังพี่น้อง ว่าหรอวะ
จะเก่ง
ป้าบางเลยที่10 นาทีใกล้อยู่นะบ้านเรา บ้านเราก็อยู่ใกล้ความเจริญอยู่นะ เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นบอสบิ๊ก เป็น หัวหน้าทีมรายการเวิร์กพอยต์เป็นผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกผู้บริหารอีสานนครศิลป์ผู้บริหารโตเกียวลัมซิง
เจ้าของฟิล์มครับ
เป็นเจ้าของคาเฟ่เป็นเจ้าของฟินครับ เป็นปอบอะไรนี่ ต่อไปนี้เป็นปอบแล้ว อุปกรณ์เข้าสอบ ปากกา เมื่อนี้สอบภาคหนึ่งพี่น้อง สอบเบิร์ดมือแล้วมือใคร เครื่องเสียนรอบบ่ายรอบอันประมาณ รอบประมาณ บ่ายสองบ่ายสามเขาก็จะมีไลฟ์สดกันขอยก็ต้อง ฟ้าวไปเบิ้งลูกเต้าเห็นงานอีก เมื่อตามวันนี้ตามจริงมีงานกลุ่มปิดเด้แต่ว่าโรงเรียนตัวเองก็ต้องไปนะมหาลัยตัวเองก็ต้องไปนะ มหาลัยของก็ต้องไป โอเคไหมเรียบร้อยไหมครับ ได้ไหม เป็นตาแบบเพื่อนๆมองดูไหมไปห้องเรียนเป็นตาผู้สาวมองไหม ผู้สาวผู้บ่าวเป็นตามองดีไหม คือเจ็บข้อแล้วบัดนี้ เป็นอะไรดีดีดี ปกติเขาจะเชื่อ
นี่ไง
เอามาสิเอานี่อันใหม่เหรอ จบละมา สูตรตอนเช้า เป็นทุกอย่างแล้วมาเป็นคนของใจหน่อยวะท่าน ให้เป็นไหมล่ะ คุณครูนำไปเนี่ย โอ้ยหลายอย่างแค่พี่หน่อมือเนี่ย พี่แพรกัลยาสวัสดีครับ หนุ่มน้อยเฟชชี่ วันนี้รีดเสื้อเองนี่ รีดเสื้อเองเมื่อคืนนี้ลืมบอกคุณแม่ไว้ก็เลย รีดเสื้อเองตอนเช้า ดื่มแรงกล้าสมุนไพรตอนเช้า ตอน19 18 18 19ไม่ได้เรียนก็เลยมาเรียนตอนเฒ่า แว่นคนเฒ่าใครเฒ่าสุดรุ่นใช่ไหมนัตตี้ถ้าเรามาเรียนย้อนหลังเราเท่าสุดไหม
แย่สุดแล้ววันนี้
แก่สุดในมหาลัยแล้วเนี่ย
อายุ24นี่ก็จบแล้ว เขาไทยจบป.ตรีแล้ว
24ควรที่จะไปทางอื่นแล้วบ่
ถ้าอายุ ก็เรียนต่ออยู่เลยพอปอโทปี2แล้วตอนนี้
ถึงมหาลัยแล้วโอ้ยถึงก่อน9 โมงอยู่เด้อ มามาสายเด้อ รถปกติซื้อๆหรอดิ มาถึงก่อน9 โมงเป็นพ่อของนาริตะเป็นพ่อของโตเกียวด้วย ถึงมหาลัยแล้วสาวๆเยอะเลย อิซุบะสะเยอะเลย บุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนั้น ผู้หญิงเป็นล้านก็อยากได้กูเป็นผู้บ่าว ยังก็เพลงใหม่ที่ทุกคนต่อแต่งให้พี่น้องม้วนม้วน ให้ดังจะเพลงกันเด้อขออนุญาตดัง
จะบอกว่าจะร้องเอง
ร้องเองจากเพลงนี้ ร้องเองทุกเพลงแต่ว่าหอดมือไว้บนหลอกจะเทียพี่แต่คนอื่นร้อง
เออ เอาไปห้องเช่าดิ
บุญหัวแล้วเท้าได้จับได้บายก่อนคนอื่นนั้น
เป็นไง
ผู้หญิงเป็นล้านก็อยากได้กูเป็นผู้บ่าว
สอบของได้ไปเลย
โทรหาอาจารย์ก่อน สอบอะไรวะ
อันนี้ปฏิบัติธรรมมาก หมาไม่ใช่อะไรถ้าจะหลอก
หามังจอดเลย